สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอารถ ผ่อนสบายๆ นะครับราคาประหยัด แต่ก็เป็นจัดอยู่ในแบรนด์ที่เป็นแบรนด์หลักๆของบ้านเรานะฮะเป็นรถที่นิยม นะ เอามารีวิวเอามาให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับเผื่อว่า มี FC หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มองหานะครับอยากได้รถไว้ใช้งาน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ใกล้ถึงนี้นะครับ ก็ มาดูมาจับมาจองกันได้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5e ปี 2010 ปี 2010 นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวย ภายนอกภายใน ยังดูสวยอยู่นะครับเป็นรถที่รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักนะครับถึงอายุอานามจะ พอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่องโฉมหน้าเรื่อง ความนิยม รุ่นนี้ เรายังเห็น นะครับวิ่งตามท้องถนนเยอะอะไรยังพอมีนะครับเลือกแบบ ได้สบายใจเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่อยากหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ เอาแบบที่ว่าเติมน้ำมันใช้ ซ่อมแซมง่ายค่าดูแลรักษาแต่ละปีไม่เยอะนะครับผมแนะนำคันนี้นะฮะ วีออส ปี 2010 คันนี้เลย นะดูรายละเอียดกันนะครับตามภาพที่ผมจะ พาดูนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะอยู่ใกล้กับโซนที่เขาล้างรถเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ละคลิปอาจจะ เสียงดัง นะ จากที่เราเห็นนะครับนะออปชั่นด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกแหละนะครับคันนี้ ความสวยความงามนะครับเก็บรายละเอียดให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวขาวโอโม่นะครับมีดิสเบรกหน้าแล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะ ขอบ10ประมาณขอบ15นะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ขอบ15ด้วยนะครับนะ ก็ มันก็ยังสวยนะฮะสำหรับใครที่มี budget หน่อยก็อาจจะไปตกแต่งนะครับ ใส่ล้อแม็กล้ออะไรก็ได้คันนี้ก็ยังได้ฟิล์มนะครับรอบคันด้วยนะครับนะเป็นฟิล์มดำรอบคันเลย นะฮะ สภาพค่อนข้างสวยอยู่นะครับ อันนี้ก็คือทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างสเปคโรงงานเลยนะ สภาพนี่เห็นนี่ก็ กับราคา 249,000 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ ด้านหลังก็ยังมีสปอยเลอร์แบบแนบให้ด้วยนะครับเข้ารูปเข้าทรงก็คือเป็น อุปกรณ์ที่สำหรับตัวเขาเลยแหละนะครับตรงรุ่นเลย นะ ด้านหลังก็ยังเป็นปลายท่อนะสแตนเลสให้ นะ ปลายท่อสแตนเลสให้นะครับทะเบียน3785นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเหมือนเดิมนะฮะ 096-149-985 นะครับตัวนี้เป็น วีออส 1.5E เกรดรุ่น E นะก็เป็นตัวกลางๆนะครับ นะ รายละเอียดเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยยังสวยนะครับนะโครงสร้างดีโครงสร้างสวยสีขาวเนี่ยก็เก็บรายละเอียดมาใหม่หมดแล้วนะครับนะเรื่องของคราบความสกปรกไม่มีแล้วนะครับในเรื่องของสีขาว นะแต่รถเนี่ยคือจุดเด่นของรถคันนี้ปี 2010 เนี่ยแต่โครงสร้างมันดีนะครับโครงสร้างหลักมันสวยไม่มีชนหนักอันนี้เป็นรถที่หายากเพราะว่าปีลึกความเสี่ยงมันก็สูงนะความเสี่ยงมันสูงแต่คันนี้สภาพโดยรวมมันโอเคไม่ว่าเป็นภายนอกภายในโครงสร้างเนี่ย นะครับรถประมาณเนี้ยนะ ยังไงเนี่ยถ้าประมาณ 90% นี่ถือว่าโอเคมากนะครับ อย่างคันนี้กับราคา 249,000 บาทมันก็คุ้มค่านะครับสำหรับใครที่หารถใช้งานนะเพราะว่าในเรื่องของโครงสร้างบอดี้เนี่ยนะครับ ปีรถด้วยนะ อันนี้คือโดยรวมเนี่ยเราคัดมาแล้วว่าสวยแหละนะครับ ก็มาลองดูนะฮะ มือสองนะครับสภาพก็ กับปีรถเนี่ยนะครับ 90% ถือว่าโอเคนะครับ อย่างคันนี้ก็สอบผ่านนะครับ ประตูทุกข้างนะครับเปิดปิดสนิทเสียงก็ ยังดูดีอยู่นะครับ ภายในก็ได้เป็นเบาะหนังนะฮะ คือเขาหุ้มหนังเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับปกติสเปครุ่นนี้มันจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะ แต่คันนี้ได้เป็นเบาะหนังก็ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสีออกสีเบจนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของขับกลางคืนเปิดประตูแล้วมีเรื่องยุงเรื่องอะไรนะเพราะเป็นสีเบจนี่ยุงก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วสีดำยุงอาจจะชอบหน่อยนะ หลังคาก็สะอาดสะอาดนะครับอันนี้คือ ติดรถมาเลยนะครับ พวงมาลัย ก็เป็นของติดรถนะครับ อันนี้ยังได้จอที่เขาติดตั้งมาให้ด้วยเป็นจอสัมผัสเป็นจอ เป็นเครื่องเล่น Pioneer นะครับ มีรีโมทอยู่ครบแหละนะ ไมล์ก็วิ่งมาประมาณ 200,000 นะครับอายุนามรถก็ประมาณนี้ออปชันอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับนะ ปรับองศาไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับตัวนี้ยังเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ4 สปีดนะครับ สามารถจอดแปะได้ นะกระจกไฟฟ้า4บาน นะคือใช้งานได้หมดนะครับอุปกรณ์พวกนี้โอเคนะครับ ก็คือเป็นรถที่สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะสมัยนั้นนะครับไอ เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันเลื่อนได้เห็นไหมนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าขายดีนะครับ วีออสเนี่ยนะครับเราจะเห็นโฉมเนี้ยวิ่งอยู่เยอะเลยนะ วีออสเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับเครื่องทนมากนะฮะ แล้วก็ ค่าซ่อมแซมอย่างที่ผมบอกว่าอะไหล่มันหาง่าย นะดูแลง่ายบำรุงดูแลง่ายนะครับ maintenance แต่ละทีนี่ก็ ไม่แพงนะฮะ maintenance แต่ละทีไม่แพงงั้นก็ถือว่าประหยัดทั้ง ต้นทุนนะครับประหยัดทั้ง การดูแลนะครับต่อไปนะไม่ว่าเราจะเอาไปใช้งานยังไงเราก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ขับทำงานเอาไว้ขับ นะเดินทาง นะหลายๆที่กลับบ้านกลับอะไรก็ถือว่าคุ้มค่านะครับไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับและรถเนี่ยมันก็ยังเป็นแบรนด์หลักๆด้วยนะก็ยังมี วิ่งนะมี ให้เห็นอยู่นะฮะดังนั้นในเรื่องของอะไรเรื่องอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ อย่างคันนี้น่าสนใจนะครับ 249,000 บาทก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเริ่มต้นนะครับไปจนถึง 5,000 ก็ได้นะ อันนี้ซื้อสดนะครับก็จะ มีแวตนะฮะซื้อสดก็มีแวตนะทุกวันนี้ก็ในเรื่องของ เราใช้จ่ายนี่ก็มีแวตอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องของปกตินะฮะอันนี้ก็ ลองเข้ามาสอบถามดูนะครับมีตรงไหนติดยังไงก็เน้นมาคุยกันนะครับมาปรึกษากันนะฮะถ้าชอบคันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโอนจองได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ที่หน้าบ้านเลยนะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งทุกจังหวัด นะฮะ อาชีพออกได้ไม่ได้ก็มาคุยกันนะครับ เราช่วยดันเต็มที่นะฮะช่วยดันเต็มที่นะครับโอนจองนะครับ โอนจอง ได้ตลอด 24 ชั่วโมง นะฮะจัดไม่ผ่านก็คืนจองแค่นั้นง่ายๆนะครับที่นี่ง่ายๆเลยนะเบอร์เดิมนะครับติดต่อเข้ามา 096-149-9985 นะฮะ ยังคัดรถสวยให้กับ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ ที่สนใจในเรื่องของยนต์มือสองไม่ว่าจะให้คำปรึกษาหรือว่าแนะนำนะฮะก็ทักทายเข้ามานะครับยินดีให้บริการ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ